ได้ไหม
ก็มันนอนอยู่ดีนะเหมือนมันไปนอนรอ
ได้เวลามาปลุกแม่เหรอป๊าบอก ปลุกแม่เปล่า ปลุกแม่แต่ห่วงอะไรอาวรป๊า มาหาก่อนมาหาก่อนแล้วเตอะเท้าเปิดไหมเอา มานี่ก่อนเร็วมาใกล้ๆก่อนมาให้หอมก่อน มามาให้หอมก่อนโอ๊ยตีนเลอะหรือเปล่าเนี่ย ตีนเลอะหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิมองแต่ขนมอะ มองแต่ขนมไหมนะดูนี่ดูนี่ ฮะนอนเนี่ยอือหือ เป็นเบบีเหรอเราอะเป็นเบบีเหรอ เป็นเบบีเหรอคะ วันนี้เดี๋ยวไปฉีดยาบำรุงข้อนะ นะสายๆนะแม่อาบน้ำแต่งตัวกินกาแฟก่อนนะแล้วไปเนาะ เนาะเนาะเนาะ เนาะ อะไรที่ต้องการ ที่ขึ้นมาปลุกนี่ต้องการอะไรเชิญไปหยิบมา เร็วอนุญาตแล้ว มา อือหือ มา อ่ะ ไปนั่งลงสิคะนั่งลงนั่งลงก่อนค่ะโอเคค่ะรอค่ะ อืม
Wow.
ช้า อืม อืม ไป นี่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 ขนมพี่เจียว เอาไปนอนรอไว้เดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อนเดี๋ยวเตรียมไปหาพี่หมอกัน กำลังไปฉีดยาบำรุงข้อ อันนี้ไม่นอนนะตื่นเต้นใช่ป่ะ ตื่นเต้นอ่ะอันไหนอันไหนพูดแค่นี้จะก้มลงไปนอนเลย รถติดอยู่ตรงแยกโรงไม้ <laughs> ปากซอยบ้านนี่เองค่ะ จะไปถึงคุณหมอเมื่อไหร่เอ่ย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ย นั่งกลางค่ะสลันแต่นอ่ะรถออกแล้วรถออกแล้วกลับบ้านแล้วฉีดยาเสร็จแล้วก็กลับบ้านกัน กลับบ้านกันอยู่ตรงไหนแล้วตรงนี้มายาลาบเหรอคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วรถติดนะวันเสาร์รถจะติดติดนะคะ ง่วงเหรอน้องง่วงเหรอน้องนอนน้องนอนโอ้ยน้องนอนค่ะน้องง่วงแล้ว น้องง่วง ง่วงนอนแล้วน้อง ไม่ไหวเหรอคะ เพราะว่าอะไรไหม ไปซ่าในโรงพยาบาลไงคะไปดีดในโรงพยาบาลแล้วทีนี้ก็หมดแรงพอขึ้นรถโดนแอร์อ่ะนอนไปนอนไปเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว